Papapha มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ ค่ะวันนี้เราจะมาสอนทำพวงมาลัยวันแม่กันเลย อันนี้คิดเสร็จสดๆร้อนๆเลยนะคะ ยังเก็บไหมไม่เสร็จเลยค่ะ <laughs> กว่าจะคิดได้นะ เพราะว่าตอนแรกอะเราทำแล้วมันขยุกขยุยค่ะ คิดมาเป็นแรมปีเหมือนกันนะ เดี๋ยวจะเอาอีกอันให้ดู อันนี้คืออันแรกที่คิด มันจะบูดบูดเบี้ยวเบี้ยวเห็นไหม เดี๋ยวจะให้ดูข้างๆ เอ่อ จะให้ดูตาของเขา อืม ไม่ใช่ อันนี้คือมันจะเป็นเหมือนดอกมะลิซ้อนกัน แล้วก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เป็นในทิศทางเดียวกัน แต่อันนี้มันจะขมุกขมัวเห็นไหมคะ เพราะว่ามันจะกลับด้านไง คิดยากมากเลย ไม่รู้ว่าจะทำออกมาให้มันเป็นพวงมาลัยแบบนี้ได้ยังไง เห็นไหม เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองทำสีฟ้าขาวดูเนาะ ให้เข้ากับบรรยากาศวันแม่ปีนี้นะคะ อันนี้ทำจากไหมผ้ายืดนะคะ งานเสร็จเร็วนะคะ แล้วก็สวยงามค่ะ แน่นหนาแข็งมากดู แน่นหนาสวยงามมา ถ้าอยากรู้แล้วว่าทำยังไงกดไลค์ให้ Papapha รัวๆตามไปดูกันเลย มาค่ะ เราจะมาเริ่มทำกันเลยนะ จะให้ดูว่าตอนที่คิดลายนะ ความแคบความกว้างนะ มันไม่เท่ากันเนาะ แก้ไปประมาณ สี่ห้ารอบนะ คือเหนื่อยมากในการที่จะแก้เนาะว่ามันจะถูกไหมมันจะออกมาสวยงามหรือเปล่า
Okay.
ต้องบอกทุกคนก่อนว่าอันเนี้ยมันมีหลายขั้นตอนนะกว่าจะเป็นพวงมาลัยได้ แต่ว่าฝึกความอดทนของเราค่ะ รับรองออกมาสวยงามและแถมเอาไปทำขายได้อีกอย่างแน่นอนเนาะ ส่วนที่หนึ่งที่เราจะมาทำส่วนแรกก็คือส่วนพวงนี่เลยนะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เรามาเขียนนะคะ ในกระดาษ หนึ่งถึงสิบ ค่ะ เราจะทำทั้งหมด สิบห้า นะคะ แล้วก็ลงมาเขียนถึง สิบห้า ค่ะ เราจะทำทั้งหมด สิบห้า ชั้นนะคะ เป็นสีขาวล้วน พอเราทำเสร็จ หนึ่ง ชั้น เราก็ขีดแบบนี้นะคะ ประมาณนี้เนาะ มาขึ้นให้ดูค่ะ เราจะใช้เข็มนะคะ ทิวลิป เจ็ดจุดห้า หรือว่า เจ็ด เฉยๆก็ได้นะคะ สั้นไว้ด้านบนนะ แล้วก็พันปิดไปแบบนี้ค่ะ พันปิดให้เขาเป็นขมวดนิดนึง เอานิ้วก้อยชี้ไว้ แล้วก็นิ้วชี้แบบนี้เนาะ อันนี้ประกอบว่าพาจะทำได้ อันนี้ชี้อย่างนี้ <laughs> แบบมันเร็วมากเลยนะคะ ถักเข้าไปหนึ่งนะคะ หนึ่งปมแรกเนี่ย Papapha ไม่นับนะคะ เราจะทำลงไปทั้งหมดแปดค่ะ แปดนะนับตั้งแต่ตรงนี้นะคะ นับหนึ่ง หนึ่ง
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
โอเค พอเราได้แปดแบบนี้ใช่ไหมคะ จะเป็นเปียสวยงามมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาเขามาประกบกันแบบนี้ ให้คู่กันเข้าไปแบบนี้ใช่ไหมคะ เราต้องดูด้านให้ดีนะคะ อันนี้ด้านนอก อันนี้ด้านในนะคะ คนละเปียเห็นไหมคะ คนละแบบ เราก็ให้เขามาบรรจบกันแบบนี้ใช่ไหมคะ ก่อนอื่นนะ เราต้องดูอันนี้กับอันนี้ให้ดีนะ ไหมนะ ต้องไว้ข้างนอกแบบนี้นะคะ เราเอาเข็มทิ่มเข้าไปตรงเล็กๆตรงนี้เลยแล้วเราก็เอาตัวที่เป็นปมนี้นะคะ ซ้อนใส่เข้าไปค่ะ เห็นไหมได้เป็นช่อแบบนี้เราก็จะมาดูนะคะว่าครบแปดหรือเปล่าโดยการนับตรงนี้นะอันนี้เป็นช่องที่หนึ่งคือไหมยังอยู่ในนี้เลยเป็นช่องหนึ่งเห็นไหมคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนี่มันจะมาบรรจบที่แปดตรงนี้ เราเอาเข็มนะคะร้อยเข้าไปค่ะหนึ่งครั้งที่เดิมนะถ้าเราควักแล้วมันจะเด้งกลับมาถูกไหมเป็นไปตามนั้นนะถูกแล้วนะหนึ่งครั้งแบบนี้ให้ค้างไว้สองเส้นแล้วก็ม้วนเก็บค่ะนี่คือเป็นหนึ่งอันนะคะหนึ่งอันแล้วก็ทำเข้าไปทุกอันเลยในนี้ในรูนี้นะเข้าไปแบบนี้ ทุกอัน ควักหนึ่งหมดเลยนะคะ นี่ค่ะทำจนมาบรรจบกันแล้วนะคะถ้าไม่ชัวร์ก็นับถอยหลังกลับไปไม่ต้องนับหน้าเนาะเพราะมันจะเป็นอย่างนี้ขมุกขมัวเราจะงงค่ะนับแบบนี้ค่ะเป็นคู่กันแบบนี้เป็นหนึ่งอย่างเงี้ยสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดตรงนี้เข้ามาเยอะๆหน่อยนะคะเราจะซ้อนเราจะเก็บแบบนี้เหมือนกันทุกครั้งเลยนะให้เรามองค่ะว่ามันเป็นตัวไหนที่มันเป็นตัวตั้งยอดนะคะตัวนี้ตรงเป็นนี้เป็นเปียๆเห็นไหมด้านบนก็จะเลือกเปียที่หนึ่งนะคะ แบบนี้เข้ามาอึ๊บ เอาอันนี้ไว้ด้านบน ดึงโซ่เข้ามาค่ะดึงให้ชิดๆแบบนี้ จะได้เป็นปมแบบนี้เลยเท่ากับเราทำไปทั้งหมดกี่ชั้นละคะสองชั้นถูกไหมเราก็ขีดค่าสองชั้นเลยอย่างนี้หนึ่งกับสอง อันนี้เราจะเขียนขึ้นก็ได้นะคะว่าขึ้นแปด สำหรับคนที่จะเอาไปทำไปขายแล้วทำหลายๆพวงเนาะเราจะได้จำได้ว่าเราขึ้นที่แปดนะคะไปทีละชั้นทีละชั้นแล้วก็ติ๊กไปจนถึงสิบห้าชั้นเลยนะเดี๋ยวจะทำให้ดูอีกชั้นหนึ่งนะคะที่สามจะไม่ควักเหมือนเมื่อกี้จะไม่ไม่ไม่แทงเข็มลงไปเหมือนเมื่อกี้เนาะเราจะแทงระหว่างระหว่างอันนะคะระหว่างเปียแบบนี้ค่ะแบบนี้ อันนี้ปล่อยทิ้งไปนะคะเปียนี้ปล่อยไปแล้วก็แทงเข็มเข้าไประหว่างกลางค่ะแล้วก็ไปเอาไหมออกมานะคะ เออพอเราได้ไหมแล้วเราก็ปล่อยไหมทิ้งไปแล้วก็สอดข้างหน้าและอันนี้ไปข้างหลังนะแบบนี้ ก็จะได้เป็นหนึ่งนะคะแบบนี้ค่ะหนึ่ง เห็นไหมคะหนึ่งโซ่แบบนี้เลย แล้วก็ใส่เข้าไปเรื่อยๆค่ะระหว่างกลางสองอันอย่างนี้สองอันอย่างนี้นะคะใส่เข้าไปค่ะ ทำไปจนรอบเลย นี่นะคะเราทำมาจนครบแปดอันแล้วถ้าไม่ชัวร์นับกลับไปได้นะหนึ่งอย่างเงี้ยสองสามนับไปจนแปดนะคะเก็บเหมือนกันดึงดึงออกมาเยอะๆแล้วก็ดูเปียนะคะเห็นไหมตรงนี้จะเป็นเปียนอนนะต้องเป็นเปียบนนะคะเปียนอนนั้นไม่ใช่นะคะเอาไหมขึ้นมาข้างบนค่ะ ขึ้นไป อึ๊บ ดึงชึบชึบเวลาเราขึ้นเราก็ปล่อยตัวนี้นะคะขึ้นแบบนี้เอาเข็ม แทงไหมขึ้นมาก่อนค่ะ เห็นไหมคะจะได้เป็นคู่กันแบบนี้อย่าให้มันยานกว่ากันนะมันจะไม่สวยเนาะ แล้วก็ค่อยทำแบบนี้มันก็จะเป็นคู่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 ขนาบคู่อย่างเงี้ยต่อไปเรื่อยๆเลยเราก็ทำจนครบสิบห้าชั้นแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันเนาะ นี่ค่ะเราทำมาจนสิบห้าชั้นนะคะเราก็ตัดไหมออกให้เหลือประมาณเท่านี้เลยนะหรือว่าจะสั้นกว่านี้ก็ได้สักแค่นี้ก็ได้นะเราก็จะมาทำสีเขียวต่อไปเลยวิธีก็ง่ายๆค่ะเหมือนเดิมเราปลดอันนี้ออกเห็นไหมตรงนี้คือปมเขานะแทงเข็มเข้าไปจริงๆอ่ะแทงตรงนี้ก็ได้หรือจะแทงข้างหลังนี้ก็ได้แต่ว่าพาเลือกแทงแบบใกล้กันอย่างนี้เลย แทงเข็มเข้าไปแล้วก็เอาสีเขียวมาค่ะเอาสีเขียวมา มุดเข็มเข้ามาเห็นไหมมันจะเป็นสองอันแบบนี้ค่ะแล้วก็เอาเสียบเข้าไปเลยแบบนี้ ชึบพวกไหมอันนี้ขอตัดสั้นกว่านี้เนาะสีขาวจะได้เก็บไปเลยเอาไหมนะคะทั้งสองเส้นมาไว้ด้านหน้าค่ะ ม้วนม้วนเก็บค่ะชึบ อย่างนี้เราก็จะม้วนเก็บอย่างนี้ไปเรื่อยๆสีเขียวนี่จะทำชั้นต่อไปเนาะเราก็จะมาเขียนกันสิบหก
สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ โอเค
เราทำสีเขียวสองชั้นค่ะเราก็จะเขียนข้างบนว่าเขียวเขียว ฟ้า
ฟ้า ฟ้า
ฟ้าสามเห็นไหมคะแล้วเราก็เป็นยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง เป็นเขียว และเขียว ไหมคะเป็นเขียวแล้วค่อยกลับมาทำขาวอีกสิบห้าค่ะเรามานับนับหนึ่งใหม่แบบนี้อย่างนี้ทำเขียวก่อนนี่พอเราได้แบบนี้นะแทงเข็มเข้าไปนะคะ เอาไหมมุดเข้าไป ม้วนเข็ม มันจะได้เป็นสองดอกแล้วเห็นไหมเราทำจนครบเลย นี่สีเขียวเราทำเสร็จแล้วแต่ยังไม่ได้เก็บนะเก็บให้ดูว่าไม่ต้องกังวลเนาะถ้าจะเปลี่ยนสีอ่ะก็เหมือนกันเลยเราตัดสีเขียวทิ้งไปเลยค่ะแบบนี้ ก็เอาเข็มทิ่มเข้าไปนะคะ มุมนี้ก็ได้สีฟ้ามาใส่เข้าไปเลยชื้อแบบนี้ สีฟ้านี่เราทำทั้งหมดสามชั้นนะคะ นี่นะคะ Papapha ก็ทำสีเขียวไปสองสีฟ้าไปสามแล้วเราก็จะมาทำสีเขียวประกบอีกสองเนาะตรงนี้เราก็ติ๊กตามไปเรื่อยๆเห็นไหมเขียวเขียวฟ้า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 และเขียวเขียวนะคะ ทะดอเราได้มาแล้วนะคะนี่สีเขียวได้มาแล้วสองอันต่อไปเราจะมาทำสีขาวอีกสิบห้าชั้นค่ะทำยังไงนะหรือเราก็เขียนเหมือนเดิมค่ะหนึ่งถึงสิบบรรทัดหนึ่งแล้วก็หนึ่งถึงสิบห้าไม่ใช่สิบเอ็ดถึงสิบห้าเสร็จแล้วเราก็จะเอานำมาโค้งกันเป็นพวงมาลัยเลยเป็นไงง่ายไหมเวอร์วัง อ่านี่ค่ะทุกคนเราทำมาจนเสร็จแล้วนะคะ นี่เป็นเป็นพวงใหญ่แล้วนะคะ เราก็จะมาตัดเลย ตัดตัวนี้นะคะ ให้เราวัดนะ ให้ตัดประมาณนี้เนาะให้เหลือเผื่อเหลือเหลือเผื่อเหลือขาดอย่างนี้นะเอาตัวสองอันนี้ นี่ เอาไหมตัวนี้เก็บเข้าไป อย่างนี้นะคะ มันจะเป็นแบบนี้เห็นไหมจุกๆอย่างนี้ เราก็เอาทั้งสองอันค่ะมาประกบใส่กันแบบนี้เลย เห็นไหมมันจะเป็นพวงแบบนี้ วิธีการประกบนะคะ เราก็จะใช้เข็มจะเย็บเหมือนเย็บง่ายๆอะค่ะทุกคน เย็บฝั่งนี้ไปไว้ฝั่งนู้นแบบนี้เนาะ นี่ค่ะทุกคนเราพันจนรอบแล้วนะ ก็ทำให้เขาแน่นๆเนาะม้วนไปม้วนมาเนี่ย มันก็จะเป็นบุบๆอย่างนี้นิดนึงก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็สามารถตัดทิ้งไปได้เลยนะตอนนี้เนาะนี่ค่ะ เราก็มาทำตัวปิดกัน ตัวปิดตัวนี้นะ เราก็จะทำให้เขาเล็กลงมาค่ะ ตรงนี้นะทำแค่หกค่ะ ตัวนี้ อันนี้ทำแปดใช่ไหม อันนี้ทำหกค่ะทำทั้งหมดสิบเจ็ดชั้นเนาะ เราก็ทำไปจนครบเนาะทำไปทีละอันแล้วก็ติ๊กนะนี่ค่ะเราก็ทำครบแล้วนะคะ ทั้งหมดสิบเจ็ดแถวนะคะ ยาวอย่างนี้เลย พี่พาทำปิดเรียบร้อยแล้วเนาะเก็บเรียบร้อย ดึงออกมาเรียบร้อยแล้วเหมือนอันนี้เลยเห็นไหมเหมือนกันทุกอย่างเดี๋ยวเราก็จะใช้เข็มนะร้อยเข้าไปค่ะ นี่นะพอเราทำรอบแล้วเราก็เก็บแบบนี้อีกทีหนึ่งก็ได้เนาะมันก็จะมีปมอยู่ด้านในอย่างนี้อีกทีหนึ่งมันก็จะขมวดขมวดเข้าไปตัดเลยเห็นไหมคะ นี่เราเอาอันไม่สวยงามไว้ข้างล่างแบบนี้นะคะให้ดูสวยงามค่ะเสร็จแล้วง่ายมากเลยต่อไปเราจะมาทำอุบะกันนะคะอุบะเนี่ยง่ายกว่าอันนี้อีกนะคะจัดไปค่ะ อุบะเราจะเริ่มด้วยสีฟ้านะคะเพราะว่าปลายนะคะเขาเป็นสีฟ้าเนาะสั้นไว้ด้านหน้านะคะพันลงไปหนึ่งครั้งจับไว้ ถักขึ้นมาหนึ่ง แล้วก็ถักไปทั้งหมดหกค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
ถักเหมือนเมื่อกี้เลยที่เป็นอันปิดเนาะดึงตรงนี้ออกมานิดเดียวนะคะ นี่ค่ะเราจะได้กระเปาะกระเปาะแบบนี้มานะตัดสีฟ้าทิ้งเลยเสร็จแล้วเราก็จะขึ้นสีเขียวนะคะเห็นไหมมันจะมองยากมากเลยอ่ะไม่รู้ว่าปมไหนเป็นปมไหนแล้วดูดีๆนะเห็นไหมมันจะมีคู่กันนี่เขาจะกลับมาคู่กันจนได้เห็นไหมอันนี้ไม่มีคู่แต่เดี๋ยวเราจะทิ่มให้มันเป็นคู่ให้ได้ ฝั่งนี้นะเอาคู่นี้ก่อนนี่ที่เห็นชัดๆนี่สองอันนี้นะคะแล้วก็เอาสีเขียวมาค่ะ โอเค เราก็จะทำสีเขียวไปแค่ชั้นเดียวค่ะทุกคนชั้นเดียวเท่านั้น นี่ค่ะเราทำสีเขียวเสร็จแล้วนะเราลองนับดูนะว่าหกหรือเปล่าเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะนี่ตรงเวิ้งเวิ้งนี่ยังไม่ได้เก็บเนาะแล้วก็เก็บเหมือนเดิมเลยถ้าเป็นสีเขียวเห็นชัดเลยเห็นไหมอันนี้ไม่ใช่นะเป็นอันที่สองเห็นไหมมันคืออันข้างบนเวลาเราเยยูยูมาแล้วมันจะใช่นะบางทีมันเอียงมันนอนไปมันมองไม่ชัดเนาะนี่ นี่เหมือนลูกสตรอเบอรี่สีฟ้าไหมอุ้ยเหมือนเลยเหมือนดอกกุหลาบสีฟ้าเลยนะคะเหมือนไปหมดค่ะตัดสีเขียวทิ้งไปเลยสั้นๆค่ะจึ๊บสีขาวเนี่ยเราจะทำทั้งหมดสิบชั้นค่ะแต่เราจะไปทำไปแค่เจ็ดก่อนนะคะหนึ่งถึงเจ็ดแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันตรงนี้นะตรงแปดนี่เราจะต้องให้เขาเล็กลงค่ะอุบะต้องมีความล่นล่นให้มัน ใหญ่แล้วก็เล็กปลายนะคะ นี่ค่ะทุกคนเราทำมาถึงชั้นที่เจ็ดแล้วนะคะเราจะมาทำชั้นที่แปดกันเนาะตรงนี้ค่ะแปดจะล่นเหลือห้า เก้า สิบก็เหลือห้าเหมือนกันค่ะ พออันที่สามนะคะเราไม่ทำนะคะเรามาทำอันที่สี่เลยเว้นอันที่สามไว้เลยนะก็คือข้ามไปเลยค่ะไม่ต้องไปจิ้มเขาจิ้มอันนี้เลย ยากเบอร์นี้เลยนะคะพอมันอันท้ายๆแล้วนะ เพราะมันจะแน่นมากค่ะทุกคน ต้องให้ให้ให้หัวเข็มอะค่ะโผล่ออกมาจากตรงกลางให้ได้ค่ะอุฟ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 ดันขึ้นมาค่ะ นาทีนี้นะคะ <laughs> คือออกแรงเยอะมากแล้วก็ไปเอาไหมมามาซะดีๆเจ้าไหมเออมาแล้ว โอเค ดึงมาทีนี้มันก็จะเป็นทั้งหมดห้าแล้วค่ะแล้วก็ทำไปอีกสองชั้นนะคะเก้าสิบก็เสร็จแล้ว นี่ค่ะตอนนี้เราก็ทำเสร็จแล้วอันนี้เราก็จะทำให้เขายาวหน่อยนะคะตัดมาเท่านี้เหมือนกันค่ะยังไม่ได้เก็บนะตัดชึบเลยเราก็ไปทำมาอีกสองอันค่ะแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันเนาะทาด้านี่ค่ะเราทำมาครบสามอันแล้วนะคะเราก็จะมัดรวมกันค่ะ ไหนตอนนี้เราก็ได้เกือบครบแล้วนะคะเหลืออย่างสุดท้ายนั่นก็คือดอกมะลิดอกมะลิสีฟ้ากันค่ะอันนี้เราจะทำให้เขาเป็นกลมๆเนาะขั้นตอนก็คือเรามาวางไว้ที่มือนะคะเส้นสั้นอยู่ซ้ายมือเส้นยาวอยู่ขวานะคะไขว้เป็นกากบาทค่ะใช้เข็มนะคะมุดหัวไปเอาแล้วก็ พุดขึ้นมาแบบนี้ เห็นไหมแล้วก็บีบเอาไว้ค่ะบีบเอาไว้ถ้าดูไม่ทันเดี๋ยวสต็อปคลิปเนาะปมค่ะตรงนี้หนึ่งปมปุ๊บเห็นไหมเขาก็จะล็อกอยู่เลยแล้วก็จะมาทำอีกฝั่งหนึ่งเห็นไหมมันจะหมุนไปโดยอัตโนมัติค่ะสองเส้นนี้จะมีอยู่ฝั่งซ้ายอย่างนี้นะคะเราก็ทำไปทั้งหมดอันค่ะ มุดใต้นี้ไปเอาไหมขึ้นมานะคะอย่างนี้เรียกหนึ่งค่ะหนึ่ง นี่ ทำทั้งหมดหกอันค่ะ นี่ค่ะเราทำได้หกอันแล้วใช่ไหมคะเราก็จะมาดึงเส้นสั้นๆเนี่ยค่ะให้เขาประจบให้เข้ากันให้ชิดมากที่สุดนี้เป็นรูเห็นไหม บีบ ให้เขาเป็นรูเล็กๆที่สุดเดี๋ยวพอเราทำไปมันก็ขยายขึ้นแล้วเราก็ค่อยๆดึงนะคะไม่เป็นไรเนาะนี่แล้วก็ใช้ตรงนี้ให้ยาวๆหน่อยค่ะเราก็เก็บเหมือนกันเลยค่ะ จะได้เป็นดอกไม้เล็กแบบนี้แล้วต่อไปนะเราจะมาทำแต่ละอันนะคะแต่ละช่องนี่คว่ำแบบนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกจบตรงนี้ใช่ไหมคะทำอย่างละสองค่ะแทงเข้าไปสองอันสองอันอย่างนี้เป็นสิบสองเนาะอันนี้ปล่อยปล่อยอันนี้ไปเลยนะแล้วก็แทงเข็มเข้าไปค่ะ นี่อย่างนี้ เอาไหมใส่เข้าไปค่ะ มุดออกมาจงออกมา นี่แล้วเราก็ไปเอาเส้นนู้นนะที่เป็นโดดเดี่ยวผู้น่ารัก ปิดเลยแบบนี้นะคะเออนี่ อันนี้คืออันที่หนึ่งนะเราก็จะจิ้มไปที่เดิมค่ะ ที่เดิมเลยแบบนี้นะคะ โอเค ออกมา เออโอเค นี่ เราก็จะทำยาวไปจนจบเนี่ยเรียกว่าสิบสองโซ่นะคะสิบสองโซ่หนึ่งอันนี้อย่างเงี้ยสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสองอย่างนี้นะ นี่ค่ะเราทำมาจนสุดแล้วนะมันก็จะค่อนข้างเจ็บมือหน่อยนะทุกคนจะแปลกใจว่าโอ้โหต้องยัดเข้าไปในรูนี้จริงๆเหรอถูกค่ะต้องยัดเข้าไปจริงๆค่ะมาเราดึงให้มันออกมาอีกนิดนึงแล้วก็เก็บเหมือนกันเลยนะคะเหมือนทุกครั้งเนาะ อันนี้นะคะพอเสร็จได้แบบนี้แล้วเราจะมาทำให้ดอกเขาอะบานออกกันค่ะปล่อยเส้นนี้เหมือนกันนะคะแทงเข้าไปในบนนี้บนนี้แล้วนะคะไม่ไม่ ไม่ต้องแน่นๆแล้วค่ะ บนนี้เลย นะ ทำหนึ่งครั้ง ทำหนึ่งครั้งเสร็จเราทำโซ่สองครั้งค่ะโซ่ธรรมดาหนึ่ง สองเพื่อให้เขาบานแล้วก็แทงเข้ามาที่ใกล้กันเลยตรงนี้เลยนะใกล้ๆกันหนึ่งครั้ง เอาไหมมานะคะแล้วก็เก็บเลย นี่พอเก็บปุ๊บทำโซ่ค่ะอีกสองครั้งหนึ่งสองทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเพื่อให้ดอกไม้เขาบานออกค่ะ นี่นะเราทำจบตรงนี้นะสุดท้ายแบบนี้จะได้พอดิบพอดีเลยนะคะ เก็บเลยจะเป็นแบบนี้ค่ะเป็นขยุกขยูถูกแล้ว <laughs> อ๋อไม่สิเราต้องตัดเลยอันนี้จะยาวนิดนึงนะคะตัดไปเลย นี่นะคะเอาออกนะคะก็เอาอันนี้เข้าไป อืมออกมาเป็นแบบนี้เสร็จแล้วเห็นปะ เราก็จะมีตัวนี้ไว้ใช่ไหมคะยาวๆแล้วก็เอาเส้นนี้ค่อยๆร้อยมาจนมาอยู่ระนาบนี้เพราะเราจะเอาไว้มัดค่ะ นี่ค่ะให้เขาอยู่จุกนี้แบบนี้นะเดี๋ยวเราจะเอาไปมัดอีกทีนี่นะคะ Papapha ก็จะทำการเอาตัวนี้นะคะมัดค่ะ นี่ค่ะพอเรามัดแบบนี้นะเราก็จะเก็บตัวใหม่นะคะสักนิดนึงค่ะเหลือไว้ประมาณสักเท่านี้นะคะแล้วก็ตัดเลย เราก็เอาตัวใหม่นะคะเก็บเข้าไปตามยาวนี้หรือว่าตามข้างๆนี้ก็ได้ค่ะเก็บได้หมดเลยค่ะนี่ค่ะพอเราทำแบบนี้นะมันจะแบบว่าถ่วงน้ำหนักเป็นอย่างนี้นะคะถูกต้องแล้วนะคะเราก็จะมามัดตัวนี้นะคะติดเลยตรงเชือกนี้ที่เราทำไว้แล้วนะคะ นี่นะคะข้างหลังที่ไม่สวยนะเราสามารถที่จะใช้เก็บเข้าไปข้างในเนี้ยได้หมดเลยนะคะค่อยๆเก็บทีละปมทีละปมแบบนี้นะค่ะทุกคนพวงมาลัยเสร็จแล้วนะคะสีฟ้าเนาะแล้วก็สีแดงค่ะเป็นยังไงบ้างคะทุกคนชอบสีแดงหรือว่าสีฟ้ามากกว่ากันเนาะคือรักพี่เสียดายน้องเลยขอบอกนี่ถ้ามีสีชมพูอีกอันนึงนะคือแบบสวยมากคือโดดเด่นมากเนี่ยเห็นไหมสวยมากวันแม่ปีนี้นะเราก็สามารถที่จะถักขายหรือว่าจะเอาไปให้คุณแม่ก็ได้นะคะนี่คือความอดทนของเรานะคะดูสวยงามตามท้องเรื่องนะคะ ดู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 โอ้โหสีฟ้าส่วนสีแดงนะคะนี่สีแดงสวยไหม รับรองนะคะเอาไปให้คุณแม่คุณแม่ปลื้มอย่างแน่นอนเลยนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับช่อง Papapha นะคะถ้ารักกันชอบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ Papapha เยอะๆนะคะสุขสันต์วันแม่นะคะบอกรักแม่กันทุกๆวันเลยนะคะคลิปนี้ Papapha ไปแล้วค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆ